กินขนม
ดึงมาก
เก้าอย่าง
ถ้าจะกินหอยทากแล้วนะ
และรีวิวของเล่นรถแม็คโครคันใหญ่นี่ที่พี่เพิ่งได้มาใหม่หมากฝรั่ง
ฝากแชร์ไว้หน่อยนะแม่ ทุกคนตอนนี้พี่อยู่ในร้านแม่นะ แล้วก็จะมากินเยลลี่อันนึงน่าสนใจมากๆ นี่เลยเยลลี่กาบี้ มีทั้งหมด สาม สีนะ นี่สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน และก็สีม่วง เดี๋ยวเราจะกินทั้ง สาม สีเลย แต่ตรงนี้เขาเขียนว่ายิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย เดี๋ยวเราเอาไปแช่กัน ฝากแชร์ไว้หน่อยนะแม่ มาจ้ะแช่เย็นมาแล้ว เริ่มกันที่สีชมพูเข้ม เป็นรสสตรอเบอรี่ เปิดตรงนี้ ดึงมากเพื่อนๆ ลองเลยนะ อร่อย เฮ้ยสดชื่นมากอะมาดูกันอีกสองสี เป็นรสองุ่นแล้วก็รสลิ้นจี่แต่แกะยากไปนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แกะพังอีกแล้ว <laughs> มันหลุดออกจากกันนะนี่นะลิ้นจี่กินเลยแล้วกันนะเดี๋ยวหกอุ้ยอันนี้ก็อร่อยพอ นี่เอามามามาหมูเด้งหมูมันดึงมากอะเพื่อน สีนี้อร่อยสุด
และยังมีนี่จ้ากล่องของขวัญเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะเลือกเปิดแบบไหนแต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้ที่สำคัญใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยจ้า มารีวิวรถแมคโครคันใหญ่กันเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆลองทายราคากันมาเลยว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่
ให้ดูที่แพคเกจจิ้งก่อนนี่นี่เฮ้ยเป็นแบบกระเป๋า
ฝากรถแมคโคร
<laughs> มาดูกันเลยครับเพื่อนๆนี่จ้ะ
เอ้ยไทลาหรือเปล่าเนี่ย
เออให้ดูรอบๆก่อนฮะให้ดูรอบๆให้ดูรอบๆนี่ดูกันนะครับว่ามันจะตักได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอาเอาไว้ตักขนม <laughs> และอันนี้หมุนได้รอบหรือเปล่าฮะ เอ้ยหมุนได้รอบทิศทางนี่นะครับด้านหน้าเขียนว่า heavy แล้วก็รูปกระทิงไหมแรงถึกเหมือนกระทิงหรือเปล่าและก็มีเลขข้างหลังรถด้วยนะครับเก้าเจ็ดสามเก้างวดนี้หรือเปล่าใครที่ชอบรถแบ็คโฮนะครับอยากจะให้พี่ไป test กับดินจริงๆนะก็คอมเมนต์มาเลยจ้า เฮ้ยขนมหรือของเล่นนะและนี่ก็คือกล่องสุ่มของขวัญแบบแพงนะเพื่อนๆให้ความรู้สึกนึกถึงของเล่นยุค เก้าสิบ เลยอะแต่มาดูกันว่าข้างในจะเป็นขนมหรือของเล่นเออเพื่อนๆอยากให้พี่TaTaTehแกะสีไหนนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามามีน้องๆเนี่ยบางคนคอมเมนต์มาแล้วนะแต่สำหรับคลิปนี้พี่จะเลือกสีที่ซ้ำกันก่อนนะงั้นเขียวกับแดงเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนี่แดงแพนด้าเขียว robot แดงแพนด้ากับเขียว robot หมีแพนด้าข้างในจะเป็นอะไรมีไม้ไผ่หรือเปล่าหรือว่าหุ่นยนต์ robot จะเป็นชิ้นส่วนอะไร เฮ้ยขนมหรือของเล่นนะแล้วนะเอาแล้วนะเออลองทายกันมาก่อนลองทายกันมาก่อนดูสีแดงเลยสีแดงได้
เฮ้ยหมดแล้วได้
ลาบูบู เป็นสติกเกอร์ลาบูบูนะลาบูบู tattoo ส่วนสีเขียวชาดาได้ปืน เออผมไม่ได้พกปืนนะครับคุณตำรวจ อันนี้เป็นปืนของเล่นนะเพื่อนๆมีลูกปืนให้หกลูกนะครับ แล้วก็นี่มีเป้าด้วย เฮ้ยมันยิงได้จริงเหรอนี่ เดี๋ยวลองดูก่อนนะนี่นี่มีเป้าให้ด้วย อันนี้เป็นลูกกระสุนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยิงได้จริงก็อย่าไปเล่นยิงใส่กันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันเข้าหูเข้าตานะ เดี๋ยวหูบอดตาบอดเด้อ พกไว้ก่อนสองลูก เดี๋ยวพี่จะลองดูหนึ่งลูกก่อนนะนี่ พี่จะใส่แล้วนะ เพื่อนๆว่าจะยิงได้จริงหรือไม่ มือก่อนแล้วกันนะให้ดู ดู ยิงได้จริง สรุปก็คือนะครับได้เป็น tattoo ลาบูบูมานะนี่ สิบสอง ลายเลย แล้วก็ได้ปืนมาอันนึงนะ ซึ่งมันยิงได้จริง ๆ ด้วยอันนี้อย่าไปเล่นยิงใส่กันนะ เดี๋ยวตาบอดเฮ้ย เอาขนมมา ส่งขนมมาให้หมด ยิงยิงใส่ผ้าม่าน แบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าจริง ๆ มันคือลูกตา เยลลี่ อันนี้คือเยลลี่แหวนและอันนี้คือเยลลี่ New Face หรือว่าเยลลี่หน้า มาดูเยลลี่แหวนกันก่อนครับเพื่อนๆ นี่นะได้มาทั้งหมดสามสี เป็นแหวนแบบกลมๆนะ หรือว่าจริง ๆ มันคือลูกตา <laughs> ที่ด้านหลังเขาเอาไปร้อยเป็นกำไลได้ด้วยนะ และเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นรสอะไร แต่พี่ได้มาแค่สามสีนะไม่มีรสโคลาในนี้บอกว่าสีแดงเป็นรสโคลานะ แต่ว่าพี่ไม่ได้มา โอเคนะ เราจะมาใส่ทุกนิ้วไปเลย นี่นี่ ตรี นี่กินเลยแล้วกันนะ อืม เยลลี่หนึบหนับมาก หัวอร่อยอ่ะ New Face Gummy อีกหนึ่งเยลลี่ที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาดูกันเลยไหมว่าข้างในคืออะไรทอรอนี่นะ มีหนวดเหมือนหนวดพี่หรือเปล่านี่ และอันนี้ลูกตา และอันนี้คือจมูกนะเพื่อนๆนี่เหมือนจมูกหมูนี่ อันนี้ฟันนะนี่ ปากกับฟันนี่อย่างงี้ อันนี้ เอ๊ะเยลลี่นะเนี่ย คือจมูกเลยดิ มันคือจมูกแบบนี้นะ เออมันกินยังไง แบบนี้หรือเปล่านะ กินเลยแล้วกันนะ อืม นุ่มมากใส่หนวดด้วยนะใส่ใส่หนวด อืม อืม แล้วก็กินตาด้วยจ้ะนี่จ้ะ หนึบหนับมาก ถ้าให้เพื่อนๆเลือกกินได้แค่สีเดียวเพื่อนๆจะเลือกกินอันไหนครับจะดามเรามากินขนมล่าเถียวกันนะเพื่อนๆเป็นล่าเถียวแบบถ้วยสองสีเลย พี่กินไปแล้วนะสองอัน <laughs> เอามาดูสีแดงนี่ และสีดำ สีแดงเคยกินแล้วแต่สีดำยังไม่เคยกิน อันนี้มันชื่อว่าช็อกช็อตนะ ส่วนอันนี้เป็นหมาล่าช็อต ให้พี่เดาอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต และอันนี้คือหมาล่า เดี๋ยวเรามาเปิดช็อกโกแลตกันเลยนะ เพราะยังไม่เคยกินอันนี้ หรือว่ามันคือช็อกโกแลตเผ็ดหรือเปล่าครับเพื่อนๆ เหมือนได้กินหมาล่าจริงๆอะอย่าบอกนะว่าเป็นช็อกโกแลตเผ็ดอะให้ดูก่อน เฮ้ยได้กลิ่นช็อกโกแลตเบาๆแล้วก็ได้กลิ่นหม่าล่าด้วยอ่ะมันคือช็อกช็อตขนมแท่งรสเผ็ดนะครับน่าจะเป็นช็อกโกแลตเผ็ดแต่เผ็ดนิดๆนะ แต่ถ้าอยากเผ็ดมากกว่านี้
นี่เลยสีนี้
ใครชอบแบบแซ่บๆนะอันนี้เลยนี่ หม่าล่าของแท้
นี่
ใครชอบเผ็ดอันนี้เผ็ดกว่าอันเมื่อกี้อีกแต่สำหรับคนที่เลือกไม่ถูกว่าจะกินอันไหนดีก็ทำแบบพี่เลยนะนี่เอาไปรวมกันแล้วก็กินทีเดียว
อืม อืมอร่อย
เพื่อนๆดูนี่นะ งงเลยดินี่ เอ็ม ร้อยห้าสิบหรือว่ามิโซะ
มิโซะ มังกา
มาในรูปแบบหมากฝรั่งเดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะว่าเป็นยังไงนี่หมากฝรั่ง เอ็ม ร้อยห้าสิบจะเป็นเพื่อนอันนี้คือขวดที่ร้านแม่นะเดิม เฮ้ยเหมือนกินอันนี้แต่ว่ารสชาติมันจะอ่อนๆใครเคยกินหมากฝรั่ง เอ็ม ร้อยห้าสิบ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ดีเทด้วยนะว่ามันเหมือนกับที่กินในขวดหรือเปล่า
นั่นมันหอย หอยข้าจะกินเหอะ เอาหอยหายมีแต่เปลือกนะแล้วหอยหายไปไหน
แต่ไม่เป็นไรเพราะข้ามีพลังเวทมนต์
เปลี่ยนหอยเป็นของกิน
Snail gummy รับรองว่าหอยนี้กินได้
เพราะอันนี้คือเยลลี่ที่พี่ซื้อมาจากในเซเว่นนะ gummy หอยทากนะเพื่อนๆจ้า นี่จ้า อุ้ยน่ากินปะอุ้ยดูดิอุ้ยน่ารักยิ่ง อุ้ยดูดิน่ากินอ่ะ
ข้าจะกินหอยทากแล้วนะ อืม หนุบหนับมาก อืม อืม อืมอร่อย
และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ยังเหลือกล่องสุ่มอีกหลายกล่องเลยอยากจะให้พี่รีวิวสีไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวพี่จะสุ่มคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วเอามาเปิดตามที่เพื่อนๆเลือกเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ